ชาว อาร์ โอ ใครสนใจจะเติมเกมนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกกว่าเติมตรงแน่นอนนะครับ ถูกกว่าเยอะเลย แล้วก็สะดวกปลอดภัยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น เงินเข้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมไวทันใจแน่นอนครับผม แนะนำก็สนใจก็อย่าลืมแอดไลน์หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปดูกันได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับมีต้อนรับสู่มาเดนโฮมมาเดนส์ gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาต่อกับ Ragnarok M Classic กันบ้างนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะเป็นคลิปสำหรับสาย Auto Attack สาย cri นะครับเราจะมาดูกันเลยว่าเรื่องของการ์ดผ้าคลุมนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่ามันจะมีพอยอยู่เรื่องนึงนะครับใครอยากจะตีแรงนะมันอยู่ที่การ์ดสวมใส่ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยเรื่องของการ์ดนะครับส่วนของผ้าคลุมนะ สำหรับสาย Auto Attack สาย cri นะครับจะมีอยู่ สอง ใบที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการ test damage ให้ดูว่าใบที่ดีที่สุดที่ทุกคนควรจะใส่และให้มันแรงที่สุดเนี่ยจะเป็นใบไหนเดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับทุกคนไปไปลุยกันเลยครับ มาครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะ test การ์ดผ้าคลุมนั่นเองนะครับสำหรับสาย cri สาย auto attack อย่างที่บอกไปเลยนั่นก็คือมี สอง การ์ดนะครับที่ต้องบอกว่าใช้งานได้และน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นสาย Ranger ก็ดีนะครับซึ่งการ์ดสองใบนั้นก็คือการ์ดเฮกุนดาวนะครับและการ์ดดากอนไฟดาวนะคือสองใบนี้เนี่ยมันใช้ได้นะครับสำหรับสายอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่า Knight คริอะไรเงี้ยนะหรือว่า Ranger ครินะครับ auto attack จะเป็น Ash คริ auto attack อะไรงี้ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมา test ดูนะครับว่า damage เนี่ยสำหรับใบไหนนะครับที่มันจะแรงกว่ากันนะแรงที่สุดเนี่ยจะเป็นใบไหนเพราะผมต้องบอกเลยนะครับว่าสองใบนี้งบต่างกันนะครับต่างกันประมาณสี่เท่าเลยนะสี่เท่าเกือบเกือบห้าเท่านะครับเพราะว่าให้ดูนะครับเฮกุลเนี่ยเฮกุลงบอยู่ราคาอยู่ที่แปดสิบสองล้านเท่านั้นอันนี้คือราคาซื้อขายแบบเฮกุลนะแต่ถ้าใครจะทำอาจจะแบบซื้อเฮกุลมาแล้วไปทำดาวเองก็ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มหรอกเอ้ยมันก็ได้อยู่นะเพราะมันจะปลด Attack Magic Attack ด้วยสิบสองนะครับใครอยากจะทำเฮกุลเนาะก็แนะนำให้มาทำดาวเองแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ปลด stat ด้วยนะแต่งบมันคือประมาณแปดสิบสองล้านนะครับส่วนไอ้แมงวันดาวเนี่ย Dragonfly ดาวนะครับงบอยู่ที่เกือบสี่ร้อยล้านนะและต้องบอกนะครับว่าการ์ดแมงวันดาว Dragonfly ดาวเนี่ยหาโคตรยาก นะครับ เพราะว่ามันไม่มีสุ่มในตู้นั่นเองนะ ไอ้ King Poring เนี่ยไม่มานะ มันไม่มีสุ่มในตู้นั่นเองนะครับ ดังนั้นน่ะเวลาลงตลาดนะ คนจะแย่งกันขายหมด ผมเพิ่งผมก็เพิ่งจะแย่งมาได้ สาม ใบนะ เพราะว่าถ้าจะทำแมงวันดาวต้องใช้แมงวัน สาม ใบด้วยกันเลยนะครับ ทีนี้มันต่างกันยังไงครับ เรามาเข้าใจกันก่อนนะครับสำหรับการ์ดเฮกุลเนี่ย มันเป็นการ์ดที่เราจะได้คีเพิ่ม สิบ ได้หลบหลีก ยี่สิบ ซึ่งไอ้ใบนี้ก็หลบหลีก ยี่สิบ ทั้งคู่ มันต่างกันแค่ว่าเฮกุลมันจะได้ค่าคีสิบนะครับ แล้วก็ทุกๆค่า critical นะครับ อ่า มันจะได้ crit damage ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย สมมุติว่าคุณมี critical อยู่ หนึ่งร้อย คุณจะได้ crit damage เพิ่มขึ้นอีกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อันนี้คือการ์ดเฮกุล ส่วนการ์ดแมงวันดาวเป็นยังไงครับ ได้ AGI เพิ่ม สิบ และทุกๆ AGI นะครับ ทุกๆ สิบสอง AGI นะครับ จะได้ auto attack damage เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ไอการ์ดใบนี้แหละที่นัก Ranger ไม่ว่าจะเป็นนัก Ranger นัก Knight สายสุลต่านทั้งหลายเขาพยายามหากันแล้วก็ทำกันหมดแล้วแหละนะ พวกสุลต่านนะ การ์ดมันก็หมดตลาดกันไปนะครับ หายาก เดี๋ยววันนี้เรามา test ดูเลยกันนะครับ มันต่างกันเยอะไหม และจำเป็นต้องทำแค่ไหนนะครับ เพื่อที่ว่าทุกคนนะสาย end game ก็จะได้ลองดูกันแล้วกันนะว่าจะเก็บตังค์ทำการ์ดแมงวันดาวหรือเปล่า วันนี้ผมจัดมาลองให้ละ คือจริงๆเราก็สงสัยเหมือนกันเลยนะว่ามันต่างกันเยอะไหม คือบางทีนะครับ ถ้างบต่างกันประมาณ ห้า เท่าเงี้ย แล้วความแรงที่มันต่างที่มันได้เพิ่มเนี่ยไม่เยอะมาก สายเติมน้อยเติมกลางที่ไม่ใช่สุลต่านขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ อ่าทีนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะมา test กันนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมา test กัน สาม รอบตามสไตล์ ต้องย้ำนะครับว่าตามสไตล์ช่องเรา คือจะ test เป็น ดี พี เอส เหมือนเดิมนะครับ และ test สาม รอบให้ดูเลย เพราะมันจะได้แม่นยำนะครับ ได้ผลที่ต้องบอกว่าแม่นยำเชื่อถือได้เนาะ อ่าเราจะ test แบบมี buff please แล้วก็จะไม่กินอาหารนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดเสื้อออกนะ เสื้อมีโอกาสได้นี่ไง อย่างที่บอกนะครับ เสื้อสไนดาวมีโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ damage เพิ่มขึ้นนะ มันจะมีความแกว่งเอาเสื้อออกไป แล้วก็เอา Fairy ออกนะครับ แล้วก็เอานี้ออกด้วยการ์ด General Greatest ออกนะ ใส่แค่นี้พอ จริงๆมันใส่อื่นเพิ่มได้แต่ว่าไม่จำเป็นแล้วก็ต้องเอาดาบออกด้วยนะ เพราะว่าไอ้ดาบหลังเนี่ยมันมีโอกาสเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตีแรงขึ้น งั้นเอาดาบออกด้วยนะครับ จะ test pure ๆไปเลย แต่ณเวลาที่ test อะไรแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นว่า damage มันตกไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรา test เพื่อ ต้องเข้าใจก่อนว่าเรา test เพื่ออะไร เรา test เพื่อที่จะดูความแรงที่มันต่างกันของ สอง ใบนี้ เราไม่ได้จะ test แบบ เอ้ย damage สามสิบ เอ็ม ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ test วัด damage ขนาดนั้น ไอเรา test ว่าใบไหนดีกว่ากัน ดังนั้นเราต้องกำจัดตัวแปรออกนะทุกท่าน อ่ะ มาแล้วก็เราจะใส่การ์ดเนี่ย การ์ดที่ผมจะใส่เป็นการ์ด drop down แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ตีเร็วขึ้นนะ จะได้ไม่ต้องกินอาหารด้วยนะครับ แล้วก็มันจะได้ AGI ไม่ใช่ไม่ได้ AGI ได้ตีเร็วขึ้นนั่นแหละ จะได้ดูไวๆกันนิดนึงนะ มันจะได้โอกาสออกคีอะไรมากขึ้น จะได้ไม่แกว่งมากนะ เพราะว่าถ้าตีช้าเนี่ย มันจะมีความแกว่งสูงกว่าเดิมอีก นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมา test กันใบแรกผมจะ test เป็นเฮกุลก่อนเลยนะ test เฮกุลเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวทีเนี้ยเราจะต้อง test แบบที่ยังไม่กินยา กินยา AGI เลยแล้วกันนะ ทุกคนจะได้จะได้เห็นผลว่ามันต่างกันมากไหม นะครับ คือมันจะต่างกันมากเนี่ย ก็ต่อเมื่อที่ว่า AGI เรามีค่าสูงนะครับ กินอาหาร กินอาหาร AGI เพราะว่าอาหาร AGI กับอาหาร luck แล้วกันนะ กิน สอง อย่างเลยให้ สอง อย่างเลยครับ เพราะว่า luck เพิ่ม cri เพราะว่าไอการ์ดเฮกุนดาวเนี่ย มันจะได้ผลจากค่า luck ค่า cri ส่วนไอการ์ด Dragonfire ดาวมันจะได้ผลจากค่า AGI นะครับ ที่จะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะกินทั้งคู่เลยนะ ก็คือเราจะกิน AGI เข้าไปกับ luck เข้าไปนะ นี่สองอันนี้โคตรเปลืองแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราอยาก test อยากรู้ด้วยไง มาแล้วเราก็จะ buff priest ด้วยนะครับ เราจะ test กัน สาม ยกเหมือนเดิมนะ ยกที่ หนึ่ง เราก็ใส่เฮกุนเข้าไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เห็นไหม buff เรามีแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็เอาไอ้เขียวนี่มา buff ตีเร็วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์มา แล้วก็เดี๋ยวผมจะเซตอ่าหุ่นเนี่ย หุ่นเราก็จะเซตแบบเดิมนะครับ ธรรมดา pure ๆเลย medium none ไม่ต้องมีธงมีธาตุไม่ต้องขนาดใหญ่ จะขนาดใหญ่ก็ได้อะ เอาให้ buff DEX มันติดไป <laughs> เดี๋ยว damage มันต่ำเกินมาเออ อ่ะ มาครับ แล้วก็กินยา AGI นะ อยู่ สิบห้า สามสิบนาที โอเค กินยา luck เข้าไปแล้วก็กินยา AGI เข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ค่า stat ผมเนี่ย AGI อยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ สองร้อยสี่ ถ้ายังไม่ buff อันนี้ยังไม่ buff พีทนะ เดี๋ยวเรา buff พีทด้วยทีหนึ่งปึ๊บ buff พีทก่อนปึ๊บ เป็น ร้อยยี่สิบห้า นะครับ กับ luck อยู่ที่ ร้อยสี่สิบห้า luck ผมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า AGI อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะ ต้องถือว่าใกล้เคียงเลยแบบนี้ป่ะ เดี๋ยวถัดไปเรามาลอง test damage กันเลยนะครับ ยกที่หนึ่ง ยกที่หนึ่งนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ buff อันนี้แล้วกันนะ ไม่ buff exit break แล้วกัน เอาแบบยิงธรรมดาไปเลย ยิงธรรมดาให้รู้ไปเลยเฮ้ย exit break ดีวะ exit break ก็ได้ exit break ยี่สิบแปด วิเหมือนเดิมแล้วกันนะ มามามา แต่เหมือนว่า exit break แล้ว AGI มันจะลดนะครับ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ เดี๋ยวผมขอลองปึ๊บ เห็นไหม AGI ลด ยี่สิบห้า นะครับ Exceed Break ทำให้ AGI ลด ยี่สิบห้า แต่ว่าไปเพิ่ม DEX นะครับ เออ งั้นเราต้อง test แบบนี้เลย เพราะว่าจะได้เห็นผลที่แท้ true นะ เพราะว่าเวลาเรายิงจริงๆเนี่ย เราคงต้องใช้ Exceed Break อยู่แล้ว เราคงไม่ยิงเพียวๆนะ สาย Ranger มางั้นเดี๋ยวผมจะเอาใหม่นะ Exceed Break แล้วก็ เอ บี แล้วก็ลุยเลยนะครับ ยกที่หนึ่ง เฮกุน ยกที่หนึ่ง เตรียมพร้อม เริ่ม Exceed Break เอ บี ยี่สิบห้า วิ ยี่สิบ วิแล้วกัน ยี่สิบห้า ก็ได้ ยี่สิบห้า วิ ยี่สิบห้า วิ ยี่สิบห้า วินะครับ ยี่สิบแหละเดี๋ยวมันนานไป เอาสัก ยี่สิบ วิ เพราะว่า Exit Break มันอยู่ สามสิบ วิ แต่ว่าเราต้องมีเวลา delay เลยด้วย กว่าจะกดกว่าจะอะไรเงี้ยนะครับ มา ยี่สิบ วินะครับ ยี่สิบ วิ ดี พี เอส เป็นเท่าไหร่ สองหนึ่งเจ็ด เค ครับ ยี่สิบ วิยกที่หนึ่งได้ สองหนึ่งเจ็ด เกมไวเลย อ่า นี่เฮกุลก่อน สองหนึ่งเจ็ด โอเคครับ ยกที่สองนะ เอ บี Exit Break เอ บี ไป ยกที่สองมาครับ ยี่สิบ วิ ปึบปับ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 เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะให้ดูนะว่า cri damage มันต่างกันมากไหมแล้วกันนะตอนนี้ดูดู ดี พี เอส ไปก่อนเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาดูเรื่อง cri damage กันว่ามันต่างกันมากไหมนะ อ่ะอันนี้การ์ดเฮกุลนะครับมันมองไม่ค่อยเห็นนะแต่ผมขอเล็งเล็งอันนี้ก่อน หกแสนนะหกแสนแปดอะ cri damage สองสองศูนย์ สองสองศูนย์นะครับเฮกุลยกที่สอง ต่อไปครับเฮกุลยกที่สามครับ cri damage ประมาณหกแสนกว่าใช่ไหมเมื่อกี้ ที่มันขึ้น cri อ่ะ ไปครับยกที่สาม ไหนดูนะ มากสุดน่าจะประมาณหกเจ็ดแสนอ่ะ เจ็ดแสนสาม มากสุดประมาณเจ็ดแสนสามนะ cri damage เมื่อกี้เออเจ็ดแสนสามเจ็ดแสนเจ็ด อ่ะเจ็ดแสนสามถูกละเจ็ดแสนสาม อ่ะพอละมาดูนี่ต่อ สองศูนย์หก สองศูนย์หกครับ อันนี้เป็นเฮกุลนะเดี๋ยวถ้าไปเรามาดู Dragonfire Down กันบ้างนะครับทุกคนว่า Dragonfire Down เป็นยังไง ก็เปลี่ยนการ์ด Dragonfire เข้ามาปึ๊บ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะ buff เหมือนเดิมนะครับ Exit Break แล้วก็ เอ บี แล้วก็เตรียมพร้อมยิงเลย Exit Break เอ บี ไป ยี่สิบวิเหมือนเดิม ดูดู cri damage นะเมื่อกี้มันเจ็ดแสนสาม หกแสนเก้า เห็นป่ะเหลือหกแสนเก้าเท่านั้นนะหกแสนเก้าเท่านั้นนะครับ cri damage มันจะลดลงไปหน่อยนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ต่างเหลือหกแสนเก้าอ่ะขึ้นมาเจ็ดห้า เจ็ดแสนห้าครับเจ็ดแสนห้า เจ็ดแสนห้านะ cri damage แรงกว่าเฮกุลเฉย สองสี่สาม อุ้ย เอาเรื่องพ่อแม่พี่น้องสองสี่สามครับ เอาเหลืองเลยเอาเหลืองเอาเหลือง มาต่อต่อต่อ Exit Break เอ บี คือมันได้ Auto Attack Damage ไง นะครับ Auto Attack Damage มันมันมันเป็นตัวคูณที่เยอะ เนี่ย cri damage ก็ล่อไปเจ็ดแสนสี่นะ เห็นปะ cri damage ก็ล่อไปเจ็ดแสนสี่เลย อ่ะเดี๋ยวลองดูนะอันนี้จะตกแล้วนะเห็นปะมันเริ่มตกแล้ว มาครับยี่สิบวิได้เท่าไหร่ ยี่สิบวิ สองหนึ่งเก้าหนึ่งเอ้ยน้อยทำไมรอบน้อยวะ อันนี้น้อยนะอันนี้น้อยแปลกๆอันนี้เหมือนจะหลุดเหวี่ยงเยอะเหวี่ยงเยอะถ้าเหวี่ยงเยอะอาจจะต้องลองยิงใหม่อ่ะเดี๋ยวผมลองยิงใหม่รอบนึงนะ มันอาจจะเหวี่ยงเยอะเกินอะไรเงี้ย อี บี เอ บี ไป เหวี่ยงเยอะเกินมันไม่ควรเอามาคิดไงมันจะเป็นตัวตัวแปรที่ไม่ค่อยสวยมันควรจะเกาะกลุ่ม ค่าเฉลี่ยไว้ นะครับจะได้จะได้เห็นผลกันเนี่ยมันไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบนี่คือดวงกากละคีย์ไม่ออกอะไรอย่างงี้นะ อ่ะเดี๋ยวขอใหม่ยกที่สามอ่ะยกที่สามมาแล้วกัน สองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่แล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวลองยกที่สองใหม่อันยกที่สาม แต่จริงๆมันก็ประมาณนี้นะหรือว่าผมให้ห้ายกเลยก็ได้อ่ะ เดี๋ยวลองห้ายกไปเลยนะ ลองห้ายกไปเลยทุกคน เพราะว่ามันมีความความเหวี่ยงค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะครับเอาห้ายกไปเลย มามามาเดี๋ยวลองต่อสิ ยกที่สี่ยกที่สี่ของการ์ด แมงดาวแมงวันดาวไปก่อนเลยยกที่สี่ไป ยกที่สี่ไปครับยี่สิบวิ มันดูมีความเหยียความเหวี่ยงเยอะ นะ คีไม่ติดอะไรเงี้ยก็มีส่วนเยอะนะอย่างที่บอกเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้ามันเหวี่ยงเยอะเราต้อง test หลายรอบไง เห็นไหมสองสองห้ารอบนี้รอบไปสองสองห้าเห็นไหมครับ ต่ำสุดก็มีสูงสุดก็มีมันมีทั้งสูงทั้งต่ำไง อ่ะต่อไป exit break เอ บี ไปครับ ขออีกรอบยกที่ห้าไปเลยเอาห้ายกไปเลยทุกคนจะได้เห็นแบบชัดๆ จะได้เห็นแบบชัดๆไอ้รอบที่มันต่ำมันก็จะได้แบบเฉลี่ยเฉลี่ยด้วยไง ยกที่ห้านะครับ เห็นป้ามันไม่ควรต่ำกว่าสองร้อยนะถ้าต่ำกว่าสองร้อยนี่คือแปลกละ สองหนึ่งเก้า สองสองศูนย์ สองสองศูนย์ อ่ะเดี๋ยวเราเอาอ่าแฮกุลมาอีกสองรอบนะครับแฮกุลอีกสองรอบ แฮกุลสองรอบนะ เตรียมพร้อม ไปแฮกุล อันนี้แฮกุลรอบที่สี่ แฮกุลรอบที่สี่ครับแต่จริงๆมันไม่ได้ต่างกันมากมายนะสังเกตนะครับ ถ้าแฮกุลมันติดคีย์เยอะมันก็คงไม่ได้ต่างมากนะ ผมว่ามันไม่ได้ต่างแบบเห็นได้ชัดอะ เออไม่ได้ต่างแบบเห็นได้ชัด สิบแปดสิบเก้า สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้าครับ คือมันไม่ได้ต่างแบบเห็นได้ชัดเลย สองหนึ่งห้าอ่ะยกที่ห้า มันไม่ควรต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ้ยไม่ควรต่ำกว่าสองร้อยไอ้ที่มันต่ำกว่าสองร้อยเนี่ยต้อง test ใหม่นะ เนี่ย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 เห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะคือถ้าต่ำกว่าสองร้อยนี่คือแบบคีไม่ค่อยออกหรือคีไม่แรงอ่ะ นะครับมันจะต่ำเตี้ยเลียดดินแบบนี้เป็นธรรมดาเลยอ่ะเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เห็นไหมครับ เอาเชี่ย เฮกุลมัน อ๋อผมลืมผมลืมใจเย็น กูว่าแล้วสูตรผิด <laughs> สูตรผิดครับสูตรผิด ใจเย็นสูตรผิด ผมก็ว่าละ อ่าแป๊บนึงนะ คือไม่ถนัดไอ้นี่ไงต้องบอกว่าไม่ถนัด อ่า X ไอ้ Google Sheet นะครับอ่ะโอเค รู้เรื่องแล้วครับทุกคน ก็ อ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือผล test นะคือผมต้องบอกตามตรงนะว่ามันไม่ได้ต่างมากมาย คือมันแรงขึ้นจริงนะมันแรงขึ้นจริงแต่ว่ามันไม่ได้แบบว้าวเฮ้ยแบบแรงชิบหายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เลยนะครับเห็นไหมทุกคน คือไอ้ที่มันแรงสุดอะล่อไปถึงสองร้อยสี่สิบสามก็จริงนะแต่ต่ำสุดมันก็มีต่ำอยู่นะครับเนี่ยต่ำๆใกล้ๆกันเลย แต่แรงสุดมันก็คือมีแรงกระโดดขึ้นไปเลยอะสองร้อยสี่สิบสาม ซึ่งไอเฮกุนไม่สามารถถึง สองร้อยสี่สิบสาม ได้ maximum แล้วเนี่ย Dragonfire ดาวมันแรงขึ้นเยอะจริง แล้วก็เฉลี่ยแล้วมันก็แรงขึ้นเยอะอยู่แหละ แต่มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น เดี๋ยวผมลองอีกรอบนึงให้ดูแล้วนะ ก่อนสรุปปิดท้ายกัน ว่ามันถึง สองร้อยสี่สิบ ได้อีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าไอ้สองร้อยสี่สิบนั้นมันฟลุกนะ อ่ะ exit break เอ บี ไหนลองดูอีกรอบนึง อีกรอบนึงนะครับ มันอาจจะฟลุกก็ได้ไง เนี่ย เนี่ยถ้าไม่ต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ อ่ะ เออ เราไม่ควรเอารอบต่ำกว่า สองร้อยไหม เดี๋ยวผมเอารอบต่ำกว่า สองร้อย ออกให้นะ เดี๋ยวไอ้แมงดาวด้วย สองร้อยยี่สิบ เนี่ยเห็นไหม สองร้อยยี่สิบ สองสองศูนย์ เดี๋ยวผมมา test เฮกุไอเฮกุนให้ใหม่อีกรอบนึง เอารอบที่ต่ำกว่า สองร้อย ออก อ่ะ มันจะได้แบบ fair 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 กันเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวขอแก้รอบรอบที่ต่ำกว่า สองร้อย นะครับ อันนี้เฮกุนนะ เห็นปะเฮกุนบางทีมันก็ติดคีแรง โดดไป สองร้อยสี่สิบ อยู่ แต่ว่าเราต้องรอดูที่ ยี่สิบ วินะครับ รอดูที่ ยี่สิบ วิเท่ากันเลย ถึงจะ work สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สองสามสี่ สองสามห้า เห็นไหม บอกแล้วมันไม่ได้ต่างขนาดนั้น เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ได้ต่างขนาดนั้นจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ต่างขนาดนั้นจริงๆ ต่างกันติดเดียว งบ สามร้อย เอ็ม นะครับ เอาไปทำสมุดดีกว่าทุกท่าน คือไอ้ Dragonfire Down มันแรงกว่าจริงนะ อย่างที่เห็นนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะครับ ก็ test แค่เบื้องต้นให้ดูความแรงที่มันต่างกันในพื้นฐานที่ใกล้เคียงกันแล้วกันนะ ต้องบอกว่าจริงๆ สองไปเนี่ยมันใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่า Dragonfire เนี่ยยังไงมันก็แรงกว่าสำหรับสำหรับสาย Auto Attack ไม่ว่าจะเป็น Auto Attack Key หรือ Auto Attack อะไรก็ตามนะที่เป็น Auto Attack เนี่ยไอแมงดาวแมงวันดาวเนี่ยยังไงก็แรงกว่า แต่ว่าความแรงกว่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว้าวมาก มันอยู่ที่ตัวคูณด้วย ถ้าคุณทำ AGI มากกว่านี้ได้เนี่ยมันก็อาจจะแรงกว่านี้อีกนะครับ แต่ AGI ให้ดันยังไงมันก็คงไม่ได้สูงกว่านี้มากเท่าไหร่แล้วแหละนะครับ เหมือนกันนะครับเฮกุนมันก็จะขึ้นอยู่กับค่า luck ค่าคีนะครับ ก็ต้องไปหาค่าคีเพิ่มมา ถ้าเกิดหา off คีแรงๆ off คีไปเยอะได้ก็ดันได้ แต่ซึ่งค่า crit damage จริงๆสูงไปมันก็ไม่ดีนะครับ ดังนั้นใครที่ดัน crit damage สูงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะเล่น Dragonfire ดาวได้นะ มันก็ดันแรงขึ้นไปอีก แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ งบมันต่างกันประมาณ ห้า เท่านะครับ ไอเฮกุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้าน ไอตัวนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ สี่ร้อย ล้านนะครับ เกือบ สี่ร้อย ล้านเลยนะ แล้วก็หาค่อนข้างยากนะครับ Dragonfire ดาวนะดังนั้นใครที่จะทำเนี่ยก็ถ้ามีงบเหลือตันทุกอย่างแล้วแบบผมเนี่ยตันทุกอย่างแล้วมันก็แบบเหลือแค่บางชิ้นที่มันต้องไปหา off สี่อยากจะทำ Dragonfire ดาวก็ทำได้ทำแล้วมันก็แรงขึ้น และถ้าเกิดว่าคุณยิ่งใส่ของเยอะๆนะครับยิ่งแบบอัดเต็ม max เลยเนี่ยมันอาจจะแรงขึ้นกว่านี้อีกนะครับแต่เฮกุนดาวเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ต้องบอกว่าใช้ได้ คนที่งบน้อยไม่ได้งบเยอะจัดเฮกุนดาวมาถูกแล้วนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปดิ้นรนทำ Dragonfire นะแพง ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ใครอยู่กันจบฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามต่อไปด้วยผมไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับมีอะไรพลาดต้องขออภัยด้วย อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับที่ใต้คลิปจะตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยนะครับมีแนะนำกันได้เลยแล้วก็อย่าลืมมาสมัครเป็นชาวเกลือ กดสมัครเข้าช่วงร่วมชุมชนกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ชาวเกลือทั้งหลายขอให้ไม่เกลือนะครับ ขอให้โชคดีได้การ์ด Moonlight นะครับผมไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ